ตอนแรกว่าจะถักให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยมาถ่ายนะคะ พอดีมีคนถามเรื่องลายนะคะ ก็จะมาอธิบายก่อน ลายมันก็ง่ายๆนะคะ ใบนี้ถักลาย F สี่แถว แล้วก็ สาม เอฟ หนึ่ง โซ่นะคะ สาม เอฟ โซ่หนึ่ง สาม เอฟ โซ่หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ช่วงลายก็คือสี่หลัก ช่วงลายคือสี่หลัก เวลาขึ้นก้นนะคะ ขึ้นได้ตามความกว้างที่เราต้องการเลยนะ วิธีขึ้นก้นให้ตัวหลักมันลงตัวกันนะคะ ก็คือเราถักโซ่ขึ้นมาก่อน เวลาถักโซ่เรานับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นับตามจำนวนช่วงลายนะคะ สมมุติช่วงลายอย่างลายเนี้ย ก็คือ เอฟ สาม โซ่หนึ่ง มันก็คือเป็นสี่หลักใช่ไหม รวมกันแล้วเป็นสี่หลัก เราก็ขึ้นต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ พอจะขึ้นยาวไปอีกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย นับไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของก้นกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ พอได้ความยาวเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ถักกลับมา ถัก X กลับมา ทำก้นกระเป๋านะคะ เนี่ยถัก X กลับมาจนสุดแถวแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ถักกลับไปกลับมาจนได้ความกว้างของก้นกระเป๋านะคะ พอได้ความกว้างของก้นกระเป๋าแล้วก็ถักรอบรอบหนึ่งนะคะ ถักรอบตรงนี้ ถักรอบรอบหนึ่งป้าจะเติมตรงมุมตรงนี้ป้าเติมตรงโค้งไปสี่หลักนะคะ เพราะว่าป้าใช้ไหมเส้นใหญ่ ใช้ไหมเส้นเล็กเนี่ยหลายๆเส้นสี่เส้น คือไหมสามพายสี่เส้นเทียบเท่าไหมสี่พายสองเส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ป้าใส่ตรงนี้ไปตรงช่วงโค้งเลี้ยวเนี่ยสี่หลักเนี่ยนะคะสี่หลักตรงมุมทุกมุมเลยสี่หลัก แล้วที่มันแข็งๆแบบนี้ป้าดามเชือกฟางนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจ <laughs> คือดามแต่ก้นมัน เสร็จแล้ว พอได้แถวนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ถักอีกแถวหนึ่งโซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นอีกแถวหนึ่งเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังนะคะ คราวนี้ตรงมุมเนี้ยป้าลงไปสอง สอง เอ็กซ์ นะคะ เพิ่มไปสองหลัก เพิ่ม V ไว้หลักหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ถักไปจนรอบ เวลาเราเพิ่มเนี่ยมันก็จะลงตัวด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันมีสี่มุม มันก็จะลงตัวที่ลายสี่หลักเหมือนกันนะคะ พอได้ครบรอบแล้วคราวนี้ก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ทำลาย X ค่ะ ก็ลง X ไปทั้งหมดสี่แถว พอได้ X สี่แถวแล้วก็เริ่มขึ้นลายค่ะ วิธีขึ้นลายก็ง่ายๆนะคะ สมมุติว่าตรงนี้ขึ้นขึ้นโซ่มาแล้ว เอ่ย ขึ้น X มาแล้วสี่แถวนะ เสร็จแล้วพอจะขึ้นลายนะคะ ก็ทำ X หนึ่ง แล้วก็ลงที่เดิม ทำเป็นอีก สอง เอ็กซ์ นะคะ เอ่ย สอง เอฟ นะคะ สอง เอฟ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มเสร็จก็ข้ามข้ามตรงนี้ไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงหลักที่สี่ ก็จะเป็นช่วงลายสี่หลักนะคะ ก็ทำเป็น F แล้วก็ลงหลักเดิม ทำเป็น F แล้วก็ลงหลักเดิม ถ้าอยากให้กระเป๋าแน่นก็ถักแน่นๆนะคะ ไม่ต้องดึงขา F ขึ้นมานะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ข้าม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงหลักที่สี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ จนครบรอบ ก็คือลายมันง่ายๆเองนะคะ เอฟ สาม โซ่หนึ่ง เอฟ สาม โซ่หนึ่ง อันนี้ลูกค้าสั่งนะ แล้วก็ไปแคปรูปเขามา แล้วป้ามาสอน ป้าจะโดนด่าอีกไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ย่านย่านย่านเขามาด่าเอา <laughs> เด็กน้อยสมัยใหม่เขาหวงงานเด้ทุกคน เขาไม่เหมือนสมัยเรา สมัยเราเรารู้อะไรเราก็แจกหมด <laughs> เขาหวงเขานำมาฉีกอกเอาซะเนาะ นี่ สมมุติว่าถักมาจบแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วมันจะอยู่นี่มันจะอยู่หลักนี้หลักนี้ สมมุติ สมมุติว่าถัก F มาตรงนี้จบงานนะคะ เวลาจะจบก็จบ F ที่สอง จบหัวของ F ที่สอง ดึงรอหอขึ้นมาปั๊บ แบบนี้นะคะ ก็คือจบงาน พอจบเสร็จแล้วเราต้องขึ้นละแถวต่อไปใช่ไหม ขึ้นแถวต่อไปมาขึ้นด้านใน เกี่ยว ดึง ดึง เขาเรียกดึงอะไร ดึงเลื่อนห่วง ดึงเลื่อนห่วงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำ F ไปนี่แหละ แล้วก็ข้ามมาลงฝั่งนี้เลยนะคะ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง F แล้ว แล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่ง ป้าโซ่หรือยัง ต่อด้วยโซ่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ข้ามมาลงตรงนี้ แล้วก็ลงเป็น สาม F สอง สาม เนี่ย พอได้ สาม F แล้วก็ถักไปเรื่อยๆเลย แล้วตอนจบก็มาจบตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ถักตรงนี้ ถักมาลงรูนี้ สอง F แล้วก็มาจบตรงนี้นะคะ นี่จบหัวนี้นะคะ ดึงรอหอไป แล้วก็จบ แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ขึ้นมาอีก ทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่แถว พอได้ สาม F หนึ่ง โซ่ สี่แถวแล้วก็เปลี่ยนเป็น X อีก แบบนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวกระเป๋า เนี่ยของป้ายังไม่เสร็จนะ ของป้ายังเหลืออีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ